ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้นะคะ จากพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อที่7ถึงข้อที่8บันทึกว่าท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักซึ่งกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้าและทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักข้อคิดจากพระวจนะในตอนนี้นะคะพูดถึงท่านที่รักของพระเจ้าเราทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นที่รักของพระเจ้าและพระเจ้าบอกกับทุกท่านที่รักพระองค์ดังนี้ว่า 1. จงรักซึ่งกันและกันถ้าเราเป็นคนที่รักพระเจ้าเป็นที่รักของพระเจ้าเราต้องรักกันและกันในประการที่2ความรักมาจากพระเจ้าและโดยพระองค์เองนั่นแหละพระเจ้าทรงเป็นความรักพระเจ้าไม่ใช่สอนให้เรารักเท่านั้นแต่ตัวของพระองค์เป็นความรักนะคะและในประการที่3ทุกคนที่สำแดงความรักก็สำแดงว่าตนมาจากพระเจ้ารู้จักพระเจ้าและมีพระเจ้าในชีวิตส่วนประการที่4ประการสุดท้ายคือคนที่ไม่รักผู้อื่นหรือคนที่ไม่มีความรักคือคนที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าอย่างแท้จริงวันนี้เราต้องถามตัวของเราเองว่าเรารู้จักพระเจ้าที่แท้จริงหรือไม่พระเจ้าที่แท้จริงพระเจ้าแห่งความรักอยู่ในชีวิตของเราหรือไม่และถ้าท่านเป็นคนที่รักพระเจ้าท่านก็จะต้องประพฤติตามพระวจนะของพระองค์อธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในช่วงเวลานี้พระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายเป็นที่รักของพระเจ้าและพระเจ้าต้องการให้เราทั้งหลายรักซึ่งกันและกันเพราะว่าพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักและตัวพระองค์เองคือความรักขอให้เมื่อเรามีพระเจ้าในชีวิตเราจะมีความรักเราจะรักผู้อื่นเราจะสำแดงออกเป็นการกระทำและเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเราขอบคุณพระองค์เราจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ